นายน้ำเชี่ยว นายอยู่ไหนอะ
องค์หญิง หม่อมฉันขอประทานอนุญาตไม่ใช้คำราชาศัพท์หลังจากลงรถนะพะยะค่ะ ในบ้านมีคนอื่นอยู่หม่อมฉันกลัวว่าคนอื่นจะรู้ฐานะที่แท้จริงขององค์หญิงพะยะค่ะ
ได้สิ เรียกฉันว่าคุณนภศรเฉยๆก็ได้
ขอพระทัยองค์หญิง
สงสัยเขาจะมากันแล้วล่ะครับเดี๋ยวผมไปต้อนรับก่อนนะครับกันไป
เดี๋ยวครับพี่ทอง เดี๋ยวฝากบอกเขาด้วยนะครับว่าอย่าเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมจะออกไปต้อนรับเอง
ได้ครับได้ครับไม่ต้องห่วงไปจันเร็วเดี๋ยวไม่ทันเร็ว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 
มาแล้ว
เร็ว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 
พี่ทองดีๆ
เร็วจัน
จ้า
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ใครมากันบ้าง
ที่นี่เป็นบ้านที่เราเตรียมไว้รับรองแขกระดับชาติ หวังว่าคงสะดวกสบายพอนะครับ นี่พวกเธอ นี่คุณณภัสสรกับคุณเพ็ญโสมเธอจะมาพักอยู่ที่นี่ ดูแลให้ดีๆนะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อจันดีนะคะเป็นคนทำครัวแล้วก็ดูแลความสะอาดของบ้านหลังนี้ค่ะ
ส่วนผมชื่อทองครับเป็นคนดูแลสวนแล้วก็เป็นยามด้วยครับมีอะไรให้ช่วยเหลือยินดีรับใช้ครับผม
ค่ะ
แล้วคุณน้ำเชี่ยว บริการของฉันล่ะคะ
อ๋อคือคุณน้ำเชี่ยวกำลังทำธุระอยู่ในบ้านครับบอกว่าเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวจะออกมารับครับ
ธุระเหรอ ธุระอะไรอีกอะ ไปบอกให้วางมือแล้วออกมาเดี๋ยวนี้เลย ไป
ได้ครับได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอายังไงแน่
เดี๋ยวฉันไปพบเขาเองก็ได้
เดี๋ยวครับเดี๋ยว คือว่าคุณน้ำเชี่ยวบอกว่าไม่ต้องเข้าไปครับให้รออยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ
ทำไม
อ้าวทำไมอ่ะ จันฮะ คือคงยังไม่เสร็จอะไรแล้วมั้ง เอาไปเดี๋ยวนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปครับเดี๋ยวรอก่อนครับอย่าเพิ่งครับ
นายน้ำเชี่ยว นายอยู่ไหนอะ
สวัสดีครับคุณนภศร ผมน้ำเชี่ยว บริการของคุณครับ
อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พรากเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป